จากคลิปที่ผมทำนะครับในเรื่องของการคาร์ดิโอแล้วก็การเล่นเวทเนี่ยซึ่งมีหลายๆคนชอบเล่นเวทไม่ชอบคาร์ดิโอบอกว่าการคาร์ดิโอนั้นเหนื่อยมากไม่ชอบเลย ซึ่งมันมีหลายคอมเมนต์มากๆที่คอมเมนต์แบบนี้นะครับซึ่งผมอยากจะถามกลับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่กำลังรู้สึกว่าการคาร์ดิโอนั้นเหนื่อยมากๆลองสังเกตตัวเองนะครับว่าเราคาร์ดิโอหนักจนเกินไปไหมเพราะว่าการคาร์ดิโอสำหรับผมนะมันคือการคาร์ดิโอให้หัวใจเราเต้นอย่างต่อเนื่องในโซนที่เรากำหนดไว้ ซึ่งผมนั้นคาร์ดิโอหัวใจ heart rate zone 2มันจะเป็น heart rate ในช่วงที่เราจะไม่เหนื่อยมากเราสามารถพูดคุยได้เดินเร็วหรือว่าวิ่งเบาๆสามารถร้องเพลงได้สามารถยังแบบพูดคุยได้เหนื่อยเล็กน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเข้าใจนิยามของการคาร์ดิโอผิดคือไปวิ่งเลยไปซัดแบบเร็วๆมันก็เหนื่อยหอบบางคน heart rate อาจจะขึ้นไปโซน4โซน5นะครับถึง heart rate max เลยนะครับนั่นมันก็เลยอาจจะทำให้เขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีต่อการคาร์ดิโอนะครับเพราะว่าการคาร์ดิโอเพื่อลดไขมันที่ดีนะครับจากที่ผม research มานะครับมันคือการคาร์ดิโอโซน2นะครับเพราะว่าการคาร์ดิโอโซน2นั้นร่างกายสามารถนำพลังงานจากไขมันมันใช้เป็นพลังงานในขณะนั้นได้ดีมากกว่านะครับใครที่กำลังคาร์ดิโออยู่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยนะครับให้หานาฬิกาดิจิตอลนะครับที่หรือว่า smart watch นะครับที่สามารถจับ heart rate ได้นะครับทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่หัวใจเต้นต่อเนื่องนะย้ำสำคัญมากเต้นต่อเนื่องอยู่ใน heart rate โซน2ของช่วงอายุของตัวเราเองแล้วเราจะหมดปัญหาในเรื่องของการคาร์ดิโอแล้วรู้สึกว่ามันโคตรเหนื่อยแน่นอนครับ